เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวภิชาตา ดวงศรีแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ความเท่าทันของเยาวชนในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า โลกของเรากำลังพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งของวิทยาการด้านต่างๆ รวมไปถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ง่ายต่อการเข้าถึง สะดวก ประหยัดทั้งเวลาและทรัพยากร ทุกท่านเคยสังเกตหรือไม่คะ ไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายก็ดี ขวาก็ดี ก็พบเจอแต่ผู้คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสาร จากสถิติพบว่า คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันโดยเฉลี่ย 7 ชั่วโมง 58 นาที ในจำนวนนี้ ผู้คนใช้เวลาไปกับการเล่นสื่อสังคมออนไลน์ประมาณ 2 ชั่วโมง 31 นาที เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน หรือการเรียนได้มากเลยทีเดียว ซึ่งมากกว่าเวลาที่ใช้ในการอ่านข่าวสาร ความรู้ และบทความต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะให้กับตนเอง แต่อย่างไรก็ตาม สังคมออนไลน์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย เนื่องจากผู้คนใช้เป็นช่องทางการติดต่อมากที่สุด และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ระดับบุคคลที่สนใจในสื่อออนไลน์ หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ ใช้เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ให้กับประชาชนได้รับรู้ ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ สามารถลดต้นทุน และระยะเวลาในการดำเนินการลงได้ ปัจจุบันเราทุกคนต่างก็เข้าถึงสื่อออนไลน์ และใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์อยู่ตลอด ในทางกลับกัน ก็ยังสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้สื่อออนไลน์ด้วย ดังที่เห็นเป็นข่าวตามช่องทางต่างๆ คือการโดนหลอกลวง ล่วงละเมิด การนำเสนอเนื้อหาที่ผิดกฎหมาย หรือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง จนสร้างผลกระทบต่อทรัพย์สิน ร่างกาย รวมไปถึงจิตใจ ซึ่งเกิดจากการขาดวิจารณญาณในการใช้สื่อออนไลน์ ปัญหาที่เกิดจากสื่อสังคมออนไลน์ สามารถเกิดได้กับบุคคลทุกช่วงวัย โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ที่คลุกคลีให้ความสนใจเกี่ยวกับสื่อออนไลน์มากกว่ากลุ่มอื่น ปัญหาส่วนใหญ่ของกลุ่มเยาวชน เกิดจากความเชื่อใจ ไว้ใจ จากบุคคลที่พูดคุยหรือสนทนาด้วย แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของบุคคลดังกล่าวเลยก็ตาม จนนำไปสู่การนัดพบ การตกลงปลงใจคบหากัน เหล่ามิจฉาชีพหรือบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี จึงใช้ช่องว่างข้อนี้ กระทำในสิ่งที่ไม่เป็นผลดี ไม่ว่าจะเป็นการหลอกโอนเงิน การชวนพูดคุยเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม การล่อลวงทางเพศ และการแบล็กเมลทางเพศ ที่ส่งผลกระทบต่อทรัพย์สิน ชื่อเสียง ร่างกายและจิตใจ จนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า จนถึงขั้นฆ่าตัวตาย ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการณ์ หลายท่านคงเคยเห็นพฤติกรรมของเยาวชนที่ไม่เหมาะสม ที่อาจเกิดจากหลายปัจจัย และหนึ่งในนั้นคือ การลอกเลียนแบบจากสื่อออนไลน์ ที่มองว่าการกระทำของเหล่าไอดอล อินฟลูเอนเซอร์ที่พวกเขาติดตามนั้นเท่ และน่ายกย่อง โดยไม่ได้มองถึงความจริงว่า การกระทำสิ่งนั้นอาจจะไม่ถูกต้อง เช่น การพูดจาที่หยาบคาย เป็นภาษาที่ใช้กันในเฉพาะกลุ่ม หากติดนิสัยจนนำไปใช้กับกลุ่มอื่น ก็จะกลายเป็นการสนทนาที่ไม่สุภาพ การดัดแปลงรถต่างๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี ที่ใช้เวลาว่างกับสิ่งที่ชอบ หากไม่ทำให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อน แต่ส่วนใหญ่ที่พบเห็นนั้น นอกจากสร้างความรำคาญแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอีกด้วย ซึ่งที่กล่าวมาเกิดจากการขาดการไตร่ตรอง ใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อต่างๆ ถือว่าเป็นการใช้สื่อออนไลน์อย่างไม่สร้างสรรค์ ปัจจุบันนี้เรายังคงมีปัญหาดังกล่าวให้เห็น แต่ก็ลดลงไปไม่น้อย เนื่องจากเยาวชนฉลาดใช้สื่อออนไลน์ รู้คิด รู้ทำ มีวิจารณญาณในการเลือกเชื่อถือสื่อต่างๆ และสารที่นำเสนอให้รับรู้ ประกอบกับผู้ปกครอง โรงเรียน หรือหน่วยงานต่างๆ ตระหนักถึงความอันตรายของภัยคุกคามจากสื่อออนไลน์ จึงรณรงค์ให้ผู้คนใช้สื่ออย่างมีสติ ไม่ลอกเลียนแบบ ไม่หลงเชื่อ และไม่ไว้ใจ เช็คก่อนเชื่อ ตรวจสอบทุกครั้งก่อนแชร์ ให้แน่ใจว่าข้อมูลหรือข่าวสารที่กำลังจะกดแชร์นั้น ทำร้ายหรือทำลายใครหรือไม่ เพราะไม่อย่างนั้น เราที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังคีย์บอร์ด จะกลายเป็นผู้ร้ายไซเบอร์ โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเราทุกคนต้องเท่าและทันสื่อ ไม่ว่าสื่อจะมาในรูปแบบใด เราต้องสามารถใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรอง จนแน่ใจว่า ข้อมูลที่กำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ถูกต้อง สร้างสรรค์ และมีประโยชน์พอที่เราจะกดแชร์ เผยแพร่ บอกต่อให้กับผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆนั้นด้วย หากเราใช้สื่ออย่างชาญฉลาด รู้เท่าทันสื่อ ก็จะไม่ได้เป็นแค่เพียงช่องทางเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเอง โลกออนไลน์นั้นกว้างกว่าที่เราคิด มากพอที่จะให้เราค้นหาในสิ่งที่สนใจไปได้ตลอดชีวิต ขอขอบพระคุณค่ะ น้องมีน <laughs>